ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม No Time to Relax นะคะ เป็นเกมที่เขาชอบมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีแขกรับเชิญที่สัญญิงสัญญากันว่าจะ collab กันมาชาติหนึ่งได้แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสนะคะ ขอส่งเสียงหน่อย
โอ้ตอนนั้นไม่ว่างไง
อะ
ครับ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ครับ มีคนเรียกผมไปเปิดครัว
<laughs>
โคตรได้จังหวะ
แนะนำตัว
ผมฮีโร่
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือพี่มาจากช่อง PiloTH ครับ
<laughs> อะไรค่ะ วันนี้เขากับคุณพีก็จะมาเล่น No Time to Relax นะคะ จริงๆ มีพ่อหนุ่มอีกคนนึงด้วยแต่ว่าเขาทรยศหักหลังน่าเสียใจมากๆเลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่นทีหลัง
ใช่เขาติดเกม
ใช่ แย่มากเลยนะคะแย่แย่แย่
แย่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 
โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกัน <coughs> เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกัน เอ่อ สองคนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวนะ คุณพีเล่นได้แล้วใช่ปะ แล้วคุณพีแบบว่า ข- ขยับเขยื้อนอะไรได้ปะ
ไม่ได้
เขาก็ว่างั้นแหละ ทำไมมันถึง อ๋อ นี่ไง เจอแล้วหน้าต่าง โอเค อ่ะ คุณพีได้เมาส์ไป อย่าแย่งกันเล่นนะ ฮัลโหล
เอาตัวไหนดี
โอเคก็ได้
อันนี้เหรอ
เราจะไม่ เอ่อ จำกัดเวลานะคะ เพราะว่าเป็นเล่นๆ แบบทดลองเล่นก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ ซี พี ยู เข้ามาด้วย ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะคะ เขาจะขอเกริ่นก่อนนะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแบบใช้ชีวิตนะคะ ก็คือเรามีเป้าหมายก็คือ มีค่า status ทั้งสี่เนี้ยให้เยอะที่สุดก็คือเยอะกว่า เอ่อ เยอะกว่าฝั่งตรงข้าม อย่างเช่นเขาก็ต้องเยอะกว่าคุณพีอะไรเงี้ย ก็คือแข่งทำ status ให้มันดีที่สุดนะคะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งเงิน ค่าสุขภาพ แล้วก็การศึกษา แล้วก็ความสุขนั่นเองนะคะ โดยเราก็จะต้องใช้ชีวิตกับสถานที่ต่างๆต่อไปนี้นะคะ นั่น นั่นก็คือบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็น Cheap Housing เออใช่ แต่ละสถานที่เนี่ยมันก็จะมีแบบว่า มี เขาเรียกว่าไงดีอะ มีที่ให้ทำ มีอะไรให้ทำนะคะ อย่าง Culture ก็จะมีแบบว่าพวกของที่สถานบันเทิง อ่ะ เรียกว่าเป็นสถานบันเทิงใช่ไหมคะ ตลาดก็จะมีสำหรับขายอาหาร ตอนซื้อตู้เย็นมาแล้ว มีหวย อันนี้ก็จะเป็นที่พัก ธนาคารก็จะมีเล่นหุ้น เก็บตังค์ จ่ายค่าเช่าบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นรถราอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็ที่หางาน อันนี้ก็คือ University เป็นมหาลัยก็สมชื่อเลยนะคะ ไว้เรียนนะ พอเรียนจบเราก็จะมาอัพตำแหน่งงานได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Appliance ก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วน mall ก็จะเป็น เอ่อ ห้างสรรพสินค้านะคะ พวกเฟอร์นิเจอร์ พวกอะไรต่างๆ แล้วก็ซื้อสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ เป็นแบบเป็นเหมือนพวก เค เอฟ ซี McDonald's ก็คือเหมือนเป็นฟาสต์ฟู้ดที่ไม่ได้ดีต่อสุขภาพเรานะคะ แต่เราต้องกินนะคะ อันนี้ก็คือยิม อันนี้ก็จะคร่าวๆก่อนนะคะ ส่วน อ่า มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูพวกเราเล่นกันก่อนนะคะ อันดับแรกวิธีเล่นของเขาก็คือ หาซื้อสัตว์เลี้ยงก่อน
เหมียวเหมียว
เหมียวเหมียว ไอเหมียวของเรา เสร็จแล้วกลับบ้าน มาเล่นกับน้อง อันนี้คือบ้านของเรานะคะ สภาพบ้านแบบไม่ไหวเลย
มีคราบอะไรแปลกๆด้วย
ต่อมาก็คือ นี่นะคะ งานก็จะมี คือสถานที่ทุกสถานที่นะคะ แบบเราสามารถไปทำงานได้หมดเลยนะคะ อาจจะมีบางสถานที่ที่ยังทำไม่ได้ ที่ทำไม่ได้นะคะ เราจะสมัครนี่ ปลายคุกเป็นนักโทษ แล้วก็ซื้อตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำงานทำงาน โอ้ยลืมกิน กินข้าว แค่นี้จบเทิร์น มาค่ะคุณพี
โอ้ในรถเธอครับผมมันใช้ใช้ชีวิตเหมือนกันแหละ
คุณพีขโมยอ่ะ คุณพีขโมย อันนี้คือเขากับคุณพีเคยเล่นกันมาแบบปะหลาประมาณหลายครั้งแล้วนะคะ คุณพีเขาก็เลยแบบว่าพอเข้าใจ step แล้ว แต่อาจจะยังไม่มี step เป็นของตัวเองนะคะ
ครับใช้ชีวิตเหมือนกันยังไงนะ
ก็ใช้เหมือนกันไปไหมอะคุณพี ดูตังก่อน ฮัลโหล
<laughs>
มันจะก๊อปอย่างเดียวก็ไม่ได้ปะ คือจากหลังจากที่เขาเล่นมานะคะ ส่วนตัวของเขาเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าคุณพีกินข้าวยังคะ
กินแล้วจ้า
อ๋อ โอเค <laughs> โอเค
กิน
แล้วในหลังจากแต่ละ turn นะคะ มันก็จะมีแบบว่าการ์ด เขาเรียกว่าไงดี การ์ดเหตุการณ์
ตัวช่วย
อ่า บางที คือแน่นอนว่าถ้าเราตราบใดที่เรามีตังค์อยู่กับตัวเนี่ย เราเสียตังค์ให้กับการ์ดเหตุการณ์แน่นอน แต่นอกจากนี้พวกการ์ดเหตุการณ์เนี่ย มันก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าไงดีอะ มันก็จะเพิ่มค่าสถานะบางอย่างให้กับเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราไปเรียน นี่
เหลี่ยมได้ไหมนะ
ก็คนที่เล่นเป็นเนี่ย เขาก็จะแบบว่าอะไรน่ะ
อุ้ย
คุณโดน <laughs> แรด บุกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ What?
อะไรวะเนี่ย
ก็คือคนที่เล่นเป็นแล้วก็จะรวดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงต้นๆเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรมากนอกจากแบบพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ไว้ไม่มีเวลาใช่วัยรุ่นสร้างตัวนะคะ
เป็นวัยรุ่นสร้างตัว
อันนี้ ที วี Kill the Radio Star Your favorite radio personal die in อ่าก็คือ อุ้ยดาราที่เราชอบ
สรุปว่า
ดาราที่เราชอบตุย ตุยเพราะโทรทัศน์
ฮะ
โอ้ <laughs> ดาราที่เราชอบตุยเพราะโทรทัศน์เมื่อกี้เขากินไปยังวะอ่าเรียนจบแล้ว
ปึ๊บ เฮ้ย
เนี่ยเฮ้ย
เอ๊ะ
ได้มายี่สิบบาทนะคะเพราะว่าคลิกอะไรสักอย่างอ่ะ
เฮ้ย ได้ไป
อ่านไม่ทัน คุณพี่โชคดีจังวะ
ไม่รู้ ผมเป็น Lucky Man
คุณพีอ่ะเขาชอบแบบ ขโมยความโชคดีไปจากเขาค่ะทุกคน ตั้งแต่ตกปลาในในแมปของ Roblox เลยนะคะ อันนี้ log out อันนี้กินเฟรนช์ฟรายมากเกินไป
<chuckles>
อ่า ต้องจ่ายค่าเช่านะคะ น่าจะ ขอ นี่หนึ่ง เอ้ยอ่า แล้วเราก็เดินทางมาตรงนี้ มาจ่ายค่าเช่านะคะ อันนี้เป็นโบรกเกอร์เดี๋ยวจะได้ให้ดูนะคะ ก็คือมีหุ้น ตุดหมู <laughs> ฮอกบัตนะคะ
หมูตูด <laughs>
มีทอง มี เอ่อ มี มีเงินทองกับเงิน
เหล็ก
เงิน
เงินเหรอ
เงิน เหล็กมัน เหล็ก เหล็ก เหล็ก
สุดนะ
iron เหล็กมัน iron อันนี้มัน silver คุณ
อ๋อ
อันนี้สต็อกก็คือหุ้นนะคะ อันนี้คือไบคอย อันนี้คือบอล สายสัมพันธ์
<chuckles> อะไรอะ
<laughs> เออไม่ใช่เหรอ อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนนะคะว่าตังเรามีเท่านี้ซื้อได้แค่ตูดหมูนะคะ
อ๋อ
ที่เหลือเรา
เผาหมุด
ที่เหลือเราเอาไปเขาเรียกว่าไงดี ฝากธนาคารไว้ ทำงานยังไม่ได้นะคะ เรียนก็ลืมไปลืมไปนี่มา ไม่เป็นไรกลับไปทำงาน
อา ใช้ชีวิตพลาดแล้ว
เอ้ย มันยังไม่พลาดขนาดนั้นหรอกนะ ไหนดูซิกินเป็นไฟมากเกินไป
ฮึบ ฮึบ
ต้องจะโอ้ บ้านคุณมีผีนะคะ เขารู้สึก รู้สึกได้เลย กินฮอทดอกเข้าไป
ไม่เชื่อครับ
คุณพีไม่จ่ายค่าเช่าเหรอคะ
ยังไงก็จะจ่ายอยู่ โอ้
อุ้ยทันด้วยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
อืม เฮ้ย
อันน่ะ
เฮ้ย
คุณน่ะนะ
เฮ้ย
ยังไม่ได้หรอกนะ ไอ้ตำแหน่งนั้นน่ะ
โอ้โฮ เศร้าเลย
เนี่ย คุณใช้ชีวิตพลาดแล้ว
ไป
บอแวก็ยังไม่มีด้วย
ไม่มีตังค์ <chuckles>
ไปกลับบ้าน
ไป กลับบ้าน
โอเค อ่า อันนี้ก็คือพาน้องแมวของเราไป หาหมอนะคะ เสียตังค์แต่ได้ความสุขกลับมานะ อุ้ย น้อง น้องจะ น้องจะไม่มีอะไรกินแล้ว นี่ แล้วเราก็จัดไปเลยค่ะ เบิ่มเบิ่ม <laughs> คือจดแค่นี้ไปก่อน แล้วก็อันนี้ แล้วเขาก็สมัครเรียน เรียบร้อย ฮ่า ใครว่าล่มจม
จบไปเสีย
ใครว่าพลาด เฮ้อ
ทำไมรู้สึก lag แปลก ๆ
แหละก็ไม่แปลกนะคะ จะไปที่เน็ต คือตอนนี้เขากับคุณพีเล่นเป็นแบบรีโมทนะคะ ไม่ได้แบบว่า คือคุณพีเขาไม่มีตังค์อะค่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อเกมนี้ไว้
เฮ้ย เฮ้ย อย่าแทงใจดำสิ
<laughs> ว้าว เอ้ย หุ้น ได้หุ้น ได้หุ้นคืออะไร หุ้นได้กำไรนะคะ ก็เลยได้มา ห้าสิบสี่ บาท อันนี้เขาดู
อืม
อ่า ดูซีรีส์เกี่ยวกับนกนางนวลแบบมาราธอนนะคะ ก็เลยตาฝ้าตาฟางไปเลยทีเดียว เมื่อกี้นะคะ เขาต้อง ซื้อเสื้อผ้า ไม่งั้นเดี๋ยวเสื้อผ้าเขาจะแบบ ขาดวิ่นนะคะ อ่า เรียบร้อย จริงๆใกล้แล้วนะ
ปึ๊บ
เนื่องจากเรียก เอ่อ เล่นแบบช็อตนะคะ ก็เลยจะมี สิบ วีคเท่านั้น แต่ตอนนี้วีคที่หกอยู่นะคะ ไม่เป็นไร เอ้ย อุ๊ยเมื่อกี้คุณเกือบจะซื้อแล้ว
ยากเหมือนกัน
เสื้อ เสื้อนักธุรกิจใหญ่
เออ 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 เน็ตเน็ต
อะไรอะไร
อา
เดี๋ยวเราคุณซื้ออาหารแล้วเหรอคะ
เออเน็ตเน็ตเน็ต ซื้อ ซื้อยังวะ?
คุณซื้ออาหารให้น้องแล้วเหรอคะ
เฮ้ยซื้อแล้ว ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว
<laughs> เรามาตรงนี้ได้ไงอ่ะ
เน็ตปิงช่วยคุณได้
โอ้เน็ตปิงน่าสงสารจังเลยค่ะ
อา ๆ
เขากินยังวะ
ไม่กินข้าว
กินซ้ำ กินซ้ำดีกว่าไม่ได้กิน
ไม่กิน
แตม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 เรียนจบแล้วนะคะ
เอื้อ
โอ้โหฟาดหน้าเข้าไปเลยนั่นไงลืมกินข้าว
อื้อฮือ <chuckles> อา ลืมกินข้าว
<laughs>
โอ้ เศร้า ๆ ๆ
นี่ก็คือสาเหตุนะคะที่ต้องกินข้าวทุกอาทิตย์นะคะเพราะว่าถ้าเกิดลืมกินข้าวเนี่ยมันจะเสียเวลาไปเกินครึ่งเลยนะคะ
โอ๊ยไม่มีตังค์
ไม่เกือบครึ่ง
เฮ้ย สงสัยต้องเปลี่ยนงานอะ
ต้องจ่ายค่าเช่านะคะนี่เขาไปจ่ายค่าเช่าก่อนแล้วก็ฝากตังไว้ไหนดูงานสินี่เขาจะย้ายมามาอยู่ตรงนี้นะคะนี่แล้วก็ทำงานทำงานทำงาน
อืม
ซื้อลอตเตอรี่สักเล็กน้อย <laughs> แล้วก็ไปกินข้าวนะคะ
ชีวิตขึ้นอยู่กับหวย
แล้วก็มาออกกำลังกายสักนิดนึง yeah ชีวิตดีๆให้ลงตัว
ไม่ โอ้ ค่าเช่า
คุณพีไม่มีทางสู้ได้หรอกนะคะ
สู้ได้
โอเคไหนยังไงไปที่ไหน
อืม ไปเที่ยวออกกำลัง
เฮ้ยคุณพีเขาจะรักสุขภาพ
เอ๊ย อันไหนคุ้มสุดวะ
อืม
<chuckles> ivy เราต้องทำงานเหมือนกันแล้วล่ะ
คุณพีเป็นอะไรอะคะ
ตังค์ไม่พอเหรอ
คุณพีกินข้าวยังคะ
กินแล้ว โอ้ จน จน จนจน
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรกินเฟรนช์ฟรายมากเกินไป
จน กินฟรายเฟรนช์มากเกินไป
ลืม
<laughs>
ลืมโอ้ my god
ขอให้ฉวยม เอ๊ย ขอให้ ขอให้หวยไม่ถูก
ก็ไม่ถูกนี่แหละมันผ่านไปแล้วคุณพีนี่ซื้อเพิ่มอ่ะอ่ะทำงานเพิ่มอ่ะ
อา เราใช้ชีวิตไม่เหมือนกันหรอกจริง
ไม่เหมือนกันเลยคุณซื้อหวยมาเยอะๆเดี๋ยวคุณจะได้ถูกหวย
เอ๊ะ เอ๊ะ อะ อา ทำท่าสินะ
<laughs> อะไรอ่ะโอ้โหเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วเลย
สัปดาห์สุดท้ายแล้ว
ให้ตายเหอะ
<chuckles> โดนจน
อุ๊ยลืมซื้อข้าวให้นนท์ขอโทษครับอืมมาจัดสุขภาพไปเบิ่มเบิ่มเอาให้เบิ่มเบิ่มคือลือเอาให้คุณพีแบบว่า
ไม่ได้เกิด
ไม่สามารถสู้ได้นี่เน่นี่เน่หมดเวลา <laughs>
<chuckles>
คุณพี
ได้แค่ ได้แค่อันเดียวแหละต้องอันเนี้ย หรือเปล่า หรือแบบ
ไม่มั้งคุณพี่ มันก็แค่นิดเดียวป่ะ ไม่ยอมกินโซดาแหละ
เอ๊ะเราจะกินข้าวไปทำไมวะ
นั่นน่ะสิ โอ้โห
ไอ้ยมันทองนี่หว่า มันทอง
ไม่มีตังแล้วคุณพี
ไม่ไม่มีตังค์ <chuckles>
ผมน่ะ กลับไปไม่ได้แล้ว
ใช้ชีวิตสุดท้ายอยู่กับแมวดีกว่า
หมา
อืมใช่
มาค่ะ มาดูผล สุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะคะ เนี่ยเสื้อก็ใส่เหมือนกันอะไรอ่ะ
<chuckles>
<laughs>
เราก็มีตังค์เนาะ
โอ้โห เช็คนะคะ ไม่มีใครกิน
ไม่มีอะ หรือว่าก็ว่าอย่าลืมอะไรโอ้
อ้า
<laughs> ไม่ซื้อไม่ได้
เย้
ไม่
สุดจบคนขี้ก๊อป
ไม่นะ
คุณพีต้อง มี หลักการในการเล่นเป็นของตัวเองนะคะ